ผมตอนนี้เราก็อยู่ NewZ เหมือนเดิมครับผม BATTLE นะครับ BATTLE ลืมไปไม่มี quest นะครับ วันนี้ก็มากับโรนซ่านะครับ ชุด Infinity นะครับนะ เจอสักตัววะ ตรงนู้นมีคนครับผม Infinity ให้ DX ด้วยวะ ไม่ค่อยชินเลยนะครับ ต้องขออภัยเลยนะ เฮ้ย DX ว่ะ DX DX แปลกนะ หามุมตั้งไมค์ดีๆไม่ได้ฮะ ปึ๊บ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  ไม่ต้องมี quest ก็ได้เนี่ย ถ้ายาจะ drop เยอะขนาดนี้นะ นี่ใบ quest ใบ quest โอเค พร้อมบุก พร้อมบุก บอกเลย ไงตัวหนึ่ง เชี่ย PKM ปืนยิงบอสนี่หว่า เป็นแม็ก100 นัดอะ เดี๋ยวรอดูดิ ต้องรอเชือดฮะ รอเชือด รอเชือด กูหรือมันว่าจะเชือด มันจะเชือดกูหรือกูจะเชือดมันวะเนี่ย ต้องลุ้นๆนะฮะ เพราะคนตั้งเกือบ30 คนนะฮะ รอนานด้วย รอบหนึ่งกว่าจะได้เล่นนะครับ คนเล่น NewZ น้อยมากๆเลยฮะ ตั้งแต่มันทำแยกออก ผมไม่ได้กลับมาเล่นเป็นเดือนด้วย คนมันเล่นน้อยเพราะไม่มีผมไง อะไรคิวซอมบี้อะ quest โถไอ้เหี้ยเอ้ยนึกว่า quest ยิงคน ลบทิ้งเลย นึกว่า quest ยิงคนแล้วได้ยา จบเลยเนี่ย ไม่มาเนี่ย ไปเนี่ยวะ อยู่สกาไปก่อนแล้วกัน แล้วชุดเราก็เด่นด้วยนะครับนะ เฮ้ยขากระเปรตนะมันโมซินนี่หว่า ดูในโรงรถกันนี้มีอะไรบ้าง โมซิง กล้องติดก่อน ที่เก็บเสียง เชี่ยแล้วธงไปทางนู้นด้วย แล้วเหมือนมันก็ยังอยู่โกดังนะความรู้สึก เว้ย เชี่ยมันยิงคน เชี่ยยิงไม่ตายด้วย โอเคครับโอเค รอดไปครับผม ปืนเราเป็นปืนเก็บเสียงได้ไงประเด็น เห็นไหมมันยังอยู่ตรงรั้วอยู่ครับผม ไม่มากูก็ไม่ไปอะไรประมาณนั้นน่ะ จิตวิทยาไหมครับผม ขวาหรือเปล่าวะ เนี่ยนี่ไงนี่ไง อยู่ตรงรั้วครับผม รอดูก่อนไหม เข้าไปโอเค ปัญหาระดับชาติมาแล้ว นี่มันวิ่งออกมาเงี้ย เชี่ยทางขวามีคนมา เอาไอ้ขวานี้ก่อนเนี่ย ยิงเสร็จแล้วเราหนีขึ้นเขาเลยดีอะ โอเคเราจะยืนรอนะครับ เกมนี้ต้องดักเอาของอ่ะ คือผมฟาร์มไม่ทันละ เชี่ยไม่ตายด้วย ไอสัตว์เกือบไม่ตาย ประเด็นคืออีด้านหลังนี่จะมาเอาเรา อ้อมไปนู่นละ ไอสัตว์เอ้ย มันเก็บมาเยอะจังวะ โอ้มันฟาร์มมาแบบหนำใจมากอะคนดู ต้องขอบคุณปืนพกนะเนี่ยที่ช่วยชีวิตเราไว้ โอเค พร้อมที่จะขึ้นเขาแล้วหนีแล้วครับตอนนี้ โอเคเราได้ quest ยิงคนเราได้ยามาแล้ว โอเค quest นี่แหละ หนีก่อนแล้วกันนะ ปืนพกนี้ก็ไม่มี skin ด้วยประเด็น โหแล้วตัวเรายังเด่นครับผมคิวไว้หนึ่งนะฮะตอนนี้ คิวได้แค่นี้แหละตอนนี้ ผีตกใจหมด โอเคเจอตัวหนึ่ง หลังเนินมันจะเห็นเราไหม อ้าวไปไหนแล้ววะ ชิบหายแล้ว หาไม่เจอ อ้าวชิบหายศัตรูหาย อ๋ออยู่มุด รอดีไหมเนี่ย ทางขวาตัวหนึ่ง พวกกันเหรอ ไม่นะ ไม่พวกกันนะ สัตว์เอ้ย โอ้ ตายครับผม จบเลยนะครับ คลิปนี้ โอเค คลิปนี้ก็ที่ 8 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ ไอ้เหี้ย กูว่าข้างหน้ามันพวกกันนะ มันไม่ยิงกันนะ ชัวร์ๆ 1,000,000% มาโซโล่ก็เจอทีมเหมือนเดิมนะครับ ไปแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ